ถ้าคุณชอบเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอนๆ ต้องไม่พลาดเรื่องนี้ครับ คลิปนี้ขอขอบคุณ มังกรฟ้ามหารวยลอตเตอรี่ออนไลน์ ซื้อได้ตลอด 24 ชั่วโมง add ไลน์ @b รวย ไปหลอนกันครับ ตอนนี้สายของอาจารย์โออยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับ อาจารย์โอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ ที่โทรมาในรายการครับอาจารย์
ค่ะยินดีค่ะ
วันนี้อาจารย์อยู่ที่ไหนเอ่ย
วันนี้อยู่ราชบุรีอำเภอโพธารามค่ะ
อ๋อ อยู่ที่บ้านถูกไหมฮะ
อยู่บ้านค่ะ
อ๋อผมจำได้แล้ว เราคนบ้านเดียวกัน
<laughs> จำได้ใช่ไหมคะ
จำได้ผมโพธารามเหมือนกัน แล้วก็จำอาจารย์จำเสียงอาจารย์โอได้เลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
โอ้โอเค ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้วันนี้หนึ่งเรื่องประสบการณ์ครับ เป็นประสบการณ์ที่มีคนฝากมาเล่าถูกไหมฮะ
อ๋อ ประสบการณ์ตรงค่ะ
ประสบการณ์ตรงเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะ กรรมสนองกรรม
ค่ะ
เรื่องราวเป็นยังไงครับอาจารย์โอเชิญฮะ
ค่ะ เรื่องราวที่อาจารย์จะเล่าเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ตรงของอาจารย์เองเนื่องจากว่าอาจารย์เนี่ยเป็นคนสื่อกรรมสัมผัสวิญญาณนะคะทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนั้น
ครับ
เรื่องนี้ผ่านมาประมาณ10 ปีแล้วค่ะ
อือฮึ
เกิดขึ้นที่จังหวัดหนึ่งนะคะจังหวัดชัยภูมิ
ครับ
มีครอบครัวหนึ่งค่ะพี่นัทมีครอบครัวหนึ่งที่มีฐานะร่ำรวยเลยแล้วก็เป็นที่รู้จักของคนในจังหวัด
อือฮึ
ครอบครัวนี้ค่ะมีลูกชายคนเดียว
ครับ
ลูกชายคนเดียวของเขาเนี่ยแม่อาจารย์จะตั้งชื่อว่าชื่อคุณยีแล้วกันนะคะ
ครับ
คุณยีเนี่ยเป็นลูกชายคนเดียวที่ถูกเอาแต่ใจ
อืม
เอาใจอ่ะมาตลอดแล้วก็จะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง
ครับ
บ้านหลังนี้ทั้งครอบครัวนะคะมีกันอยู่4 คนมีคุณยี่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็แฟนของคุณยี
ครับ
การทำมาหากินเนี่ยอาชีพที่บ้านเนี้ยคือขายของเกษตรทุกชนิดเลยค่ะ
อืม
นอกจากการทำขายของ เกษตรทุกชนิดแล้วเขาก็มีการออกเงินกู้กินดอกแบบโหดๆเลยนะคะ
ครับ
กินดอกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าเขาไป ทวงถามเงินดอกไม่ได้เนี่ยเขาก็จะ ตามว่าตาม ด่าจนแบบแทบแทรกแผ่นดิน หนีเลย
ครับ
เขาออกดอกนี่ประมาณ3%
3%
โอ้โฮ
เขาเรียกอย่างนั้น เขาถึงได้แบบมีสตังค์ด้วยการเบียดเบียนคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะคือขายของแล้วแล้วก็ออกเงินกู้
เออ
ออกให้กับคนจนนะคะครอบครัวเนี้ยค่ะ ข้อดีของเขาคือเขาไม่กินไม่เที่ยวนะคะแล้วก็ทำมาหากินอย่างเดียว
ครับ
ข้อเสียของเขาเนี่ยคือเขาจะเป็นคนที่ขี้เหนียวมาก
อือฮึ
หาเงินมาได้วัดก็จะไม่เข้าอะไรที่ต้องเอาเงินตัวเองออกไปเนี่ยเขาจะไม่ท
ครับ
ำแล้วก็ไม่เป็นคนที่ไม่ทำบุญสุนทานทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ครับ
มีครอบครัวหนึ่งค่ะเป็นครอบครัวที่มาขอกู้เงินจากครอบครัวของคุณยี เป็นครอบครัวที่ชาวบ้านจะยอมรับว่าเป็นครอบครัวที่ทำมาหากินและเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรม
อะฮะ
ค่ะมีการค้าขายในตัวตลาดของชัยภูมินี่แหละค่ะ
ครับ
วันหนึ่งอ่ะเกิดความเดือดร้อนของ ครอบครัวก็ไปทำการยืมหนี้สินมา แล้วก็ผ่านแต่ละเดือนแต่ละเดือนมาก็พยายามที่จะหาเงินมาใช้หนี้บ้านคุณยี
อืม
แต่ ด้วยพิษเศรษฐกิจ ก็ไม่สามารถที่จะคืนทั้งเงินต้นแล้วก็เงินดอกได้
ครับ
เหมือนเดิมเลยคุณยีเนี่ยจะมีหน้าที่ที่จะไปทวงถามนะ พอไม่ได้แล้วก็จับประจานทั่วตลาดเลย
อืม
ครอบครัวนี้จะมีกันอยู่3คนพี่นัทจะมีกันอยู่มีพ่อแม่นะคะแล้วก็ตัวลูกสาว
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะตั้งชื่อป้า คุณแม่เนี่ยว่าชื่อป้าดาแล้วกันค่ะ
ครับ
ป้าดาเนี่ยแกเป็นคนที่อัธยาศัยดีพูดจาดีแล้วก็มีแต่คนรักในตลาดนะคะ
อะฮะ
วันหนึ่งอ่ะแกโดนทวงถามนะคะจนมีความรู้สึกว่าอับอายมาก จนแกตัดสินใจค่ะตัดสินใจที่จะฆ่าตัวตาย
โอ้
เนื่องจากว่าทนไม่ไหวที่จะต้องโดนว่าโดนด่าทุกวันโดยไม่มีการอนุโลม
อืม
เงินดอกก็หาไม่ได้เงินต้นก็หาไม่ได้ขอผัดผ่อนไป
ครับ
จนมีความรู้สึกอับอายฆ่าตัวตายไป งานศพก็ผ่านไปค่ะพี่นัทพองานศพผ่านไปแล้วเนี่ย ต่อมา ก็เป็นคนพ่อที่ทนไม่ไหว ก็ตายตกตามกันอีกศพหนึ่ง
ก็คือฆ่าตัวตายเหมือนกัน
ฆ่าตัวตายเหมือนกันบ้านหลัง้เดิมวิธีการเดียวกัน
โอ ครับ
เนื่องจากโดนกดดันสูง นี่ก็จะเหลืออยู่ลูกสาวคนหนึ่ง ลูกสาวเนี่ย ได้หนีออกจากบ้านไปเลย ไปที่ไหนไม่มีใครรู้
ครับ
ค่ะ ตอนนี้ ก็สรุปว่าคุณยีเนี่ยก็ไม่ได้เงินคืนสักบาทเดียว ระยะเวลานะคะหลังจากที่สองชีวิตเนี้ยเสียชีวิตไปลูกสาวก็ซัดเสพเนจรไปไหนก็ไม่รู้ ผ่านมา จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี1 ปีผ่านไป
ครับ
คุณยีได้มีอาการเจ็บป่วยด้วยโรคประหลาดโรคหนึ่ง ที่ง่ามเท้าของเขาอะพี่นัท
อือฮึ
จะระหว่างง่ามเท้าที่เป็นหัวแม่โป้งกับนิ้วชี้อะนะคะ
ครับ
จะมีหนองอะค่ะไหลออกมาอยู่ตลอดเวลาเหมือนไหลออกมาแบบไม่หยุดอะค่ะไหลคอยซับอยู่ตลอดคอยเอาสำลี จุกเอาไว้ตลอดมันก็ตามสำลีก็จะเต็มแล้วก็กลิ่นก็จะเหม็นขึ้นเรื่อยๆ
อืม ครับ
เหมือนกับเท้าเน่า ที่แปลกคือมันก็จะเป็นรูอะค่ะพี่นัทเป็นรูแล้วก็ เห็นชัดเจนว่า มันลึกเข้าลึกเข้าไป
อ้อ
ความเจ็บปวดอันเนี้ยทำให้คุณยีมีไข้ขึ้นสูงตลอดเวลา คุณยีก็รู้สึกว่าทนไม่ไหว ตัดสินใจขับ รถอะค่ะชนเสาไฟฟ้า ก็รอดมาได้
อ้อ
ค่ะตัดสินใจพุ่งชนรถ ที่สวนทางมาตกฟุตบาท ก็รอดมาได้
ครับ
เนื่องจากว่าทนอาการเจ็บปวด ที่เป็นอยู่เนี่ยกับไข้ที่ขึ้นสูงอยู่ตลอดเวลาเนี่ยไม่ไหว
อืม
ด้วยความที่พ่อแม่เขาร่ำรวยแล้วก็มีเงินทองมากเนี่ย ก็เกิดความทุกข์ใจ มาก ประกาศหาคนที่สามารถตอนนั้นนะคะ สามารถที่จะช่วยเหลือลูกเขาได้รู้จักหมอตรงไหน ที่เก่งที่ดีให้มาบอกหน่อย
ครับ
คนเป็นแม่กับพ่อเนี่ยก็พาลูกไป ต่างประเทศบ้างต่างจังหวัดบ้าง กลับมาก็เป็นเหมือนเดิมค่ะ
อือฮึ
รักษาไม่หายหนองออกมาตลอดเวลาแล้วก็มีกลิ่นที่เหม็น
อืม
แล้วก็ลามไปครบ10 นิ้ว
โอ้โฮ
ตามง่ามนิ้ว10
อ้อ
นิ้วเลย
อ้อ
คราวนี้ คุณยีเนี่ยทนไม่ไหวค่ะนำเชือกเพื่อจะผูกคอตาย กิ่งไม้หัก รอดมาอีก
โอ้
แล้ว ท้ายที่สุดนะคะไม่มีใครรักษาได้ ผ่านวันผ่านเดือนมาไม่กี่เดือนนะคะ ปรากฏว่ารูที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่ว่ามีหนองออกมาตามง่ามเท้าอะค่ะระหว่างนิ้วเท้า
ครับ
นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ย มีนิ้วหนึ่งนิ้วเป็นกระดูกอะค่ะออกมาโผล่ออกมา
โอ้โฮ อืมมันเน่าหมดแล้วอะ
ค่ะแต่มีกระดูกโผล่ออกมาเป็นนิ้วเลยนะคะคุณพี่นัท
โอ้ ครับ
เป็นนิ้วแหยกมาเป็นรูปร่างเป็นนิ้วเลย พ่อแม่เนี่ย มีความตกใจมากว่าเอ๊ะไอ้นิ้วเนี้ยมันออกมาได้ยังไงนะ ก็พาไปหาหมอ เหมือนกันเลยต่างประเทศก็ไปต่างจังหวัดก็ไปในกรุงเทพก็มาตัดกี่รอบกี่รอบนิ้ววันนี้ก็งอกขึ้นมาเสมอ
อืม
ด้วยความเจ็บปวด แกก็พยายามที่หาคุณยีค่ะพยายามที่จะหาทางฆ่าตัวตายสารพัดแต่ก็รอดมาได้ทุกครั้ง
ครับ
เป็นเรื่องที่แปลกสร้างความทรมาน ให้กับตัวคุณยีมากมายทีเดียวเลย จนวันหนึ่ง เขาเนี่ย คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยยกมือขึ้น ไหว้บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นก็ขอให้ ลูกของเขาเนี่ย ได้รักษาหาย
อืม
แล้วเขาจะ ถือศีลถือธรรมเข้าวัดเข้าวาแบบจะไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นอีกไม่ว่าจะรูปแบบไหนขอให้ลูกเขาหาย
ครับ
ด้วยความทุกข์ใจจากที่เขาไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ เขาพาลูกเขาไปที่ไหนบอกว่าร่างทรงดี หมอดูดี นะคะผูกดวงหายหรืออะไรทำทุกวิถีทางสารพัดวิธี ก็กลับมามีหนองไหลและก็มี นิ้วเท้างอกมานิ้วที่สอง
อ้อ
ค่ะ ก็สร้างความเจ็บปวดทรมานมากจนวันหนึ่งค่ะ มีคนที่ รู้จัก อาจารย์นี่แหละ บอกว่าลองมาหาอาจารย์ดูไหมเพราะอาจารย์เขาเป็นนักปฏิบัติธรรม
ครับ
แล้วก็ ไปรู้เห็นกรรม เนื่องจากว่าตัวเขาเนี่ยเคยมาหาอาจารย์แล้วดีขึ้น ก่อนที่เขาจะมาหาอาจารย์เนี่ยค่ะเขาไปบวชพระนะคะ10 รูป แล้วก็อธิษฐานอีกเหมือนกันว่า ถ้าเกิดว่า มันเกิดจากเวรกรรมที่เขาไปเบียดเบียนบุคคลอื่นก็ขอให้ลูกรักษาหายลูกชายรักษาหายแล้วเขาจะไม่เบียดเบียนใครอีก
ครับ
ค่ะก็ปรากฏว่า เขาก็เดินทางมาหาอาจารย์ที่นนทบุรีตอนนั้นอาจารย์อยู่นนทบุรี
ครับ
ลูกชายก็มองอย่างจากที่บอกว่าครอบครัวเนี้ยนอกจากว่า ชอบ พูดจาข่มเหงคนอื่นแล้วเนี่ยยังดูถูกคนอื่นด้วย เขาก็มองหน้าอาจารย์แล้วก็บอกว่า นำหน้าอย่างอาจารย์เนี่ยไม่น่ารักษาหายนะเพราะยังเด็กเพราะย้อนไปเมื่อสัก10 กว่าปีก็ยังอายุไม่มากเท่าไหร่
ครับ
อาจารย์บอกไม่เป็นไรอาจารย์อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาก็บอกเขาก็เล่าอย่างที่อาจารย์เล่ายกเว้นเรื่องที่เขาไปเบียดเบียนคนอื่นที่จะต้องฆ่าตัวตายนะคะพี่นัท
อือฮึๆ
อาจารย์ก็เลยบอกว่าอาจารย์ขอจับมือหน่อย นะจับมือแล้วก็อาจารย์ก็เห็นดวงวิญญาณสองดวงวิญญาณด้วยกัน ที่อยู่กับตัวเขา
ครับ
แล้วดวงวิญญาณดวงนี้ก็เล่าเรื่องราวให้ฟังอย่างที่อาจารย์เล่าให้คุณ พี่นัทฟัง
อุ๊ย
ค่ะ
ครับ
แล้วอาจารย์ก็บอกเขาไปว่า คือเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงไหมมีคนฆ่าตัวตาย ผัวกับเมีย แล้วก็ไปกู้เงินของคุณมาเนี่ยจริงหรือไม่จริงเขาบอกว่าจริง เขาก็ตกใจด้วยความที่เขาไม่รู้จักอาจารย์แล้วอาจารย์ก็ไม่เคยรู้จักเขาอะค่ะ
อ้อ
เขาก็ยกมือไหว้อาจารย์ทั้งสามท่านทั้งพ่อทั้งแม่และตัวเขานะคะ บอกว่า
ครับ
เขาทำยังไงก็ได้คือเขาสัญญาว่าถ้าเขาหายเนี่ย เขาจะไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นบุคคลใดอีกและจะไม่ออกเงินกู้จะช่วยเหลือคนอื่น
อืม
อาจารย์ก็เลยถามวิญญาณไปค่ะอันนี้เป็นความเชื่อนะคะ
ครับครับ
ค่ะ อาจารย์ถามวิญญาณไปวิญญาณบอกว่าเขาจะไม่ยอมปล่อยแน่นอน จนอาจารย์เนี่ยบอกว่า ถ้าเกิดว่าไม่ปล่อยอ่ะเราก็ไม่ผุดไม่เกิดนะ ให้บอกวิธีได้ไหมให้เขาเนี่ยหลุดจากวิบากซึ่งกันกับดวงวิญญาณ
อ้อ
ดวงวิญญาณใจอ่อนแล้วก็บอกว่าให้เขาเนี่ยไปปล่อยวัว แม่วัวนะคะที่กำลังท้องเนี่ย
ครับ
ให้ได้3ตัวด้วยกันแล้วเขาจะได้ไปเกิด
ครับ
แล้วก็จะได้หลุดพ้นซึ่งกันและกัน
อืม
วิธีเพียงเท่านี้พี่นาเชื่อไหมว่าเขากลับไป รักษา เขากลับไปทำขอโทษเขากลับไปทำอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ย บอกว่าให้ไปแก้กรรมอย่างนี้นะให้ไป ทำบุญใหญ่เพื่อที่จะลดวิบากกรรมแล้วก็ให้มันเป็นอโหสิเพราะวิญญาณเขาต้องการแบบนี้
อ้อ
ปรากฏว่าภายใน3เดือน ที่เป็นหนองอยู่อะค่ะค่อยๆแห้งไป
ครับ
ค่ะค่อยๆแห้งไปที่เป็นเล็บเป็นกระดูกอะค่ะ อยู่ๆเขาก็รู้สึกคันๆแล้วเขาก็นั่งเขาเรียกว่าจกข้าวเหนียวหรือเปล่านั่งกินข้าวเหนียวอะค่ะร้อนๆแล้วก็นึกคึ้มยังไงไม่รู้เอาข้าวเหนียวเนี่ยค่ะไปโปะ ตรงเล็บตรงนั้นแล้วก็เล็บเงื้อนะคะติดตัวนี้อะค่ะติดออกมาเฉยๆหลุดออกมาเฉยๆกับข้าวเหนียวเนี่ยค่ะ
โอ้ ครับ
หลังจากนั้นแผลก็ค่อยๆยุบลง หนองทุกอย่างหายหมด และเขาก็ตามสัญญาว่าเขาเนี่ย
อืม
หนี้สินทั้งหมดที่ทุกคนนะคะเป็นหนี้เขายกให้หมดเลยพี่นัท
ครับ
แล้วเขาก็เข้าวัดทำบุญแล้วก็เป็นเจ้าภาพทุกที่ที่ขอที่มีกฐินนะคะเขาก็จะเป็นเจ้าภาพหมดแล้วก็ให้เงินกับคนที่ยากจนยากไร้ ทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่ค่ะแล้วก็ ทำ ตามที่เขาพูดเนี่ยค่ะคือไม่เบียดเบียนผู้หนึ่งผู้ใดและไม่ออกเงินกู้ทำงานทำมาหากินอย่างสุจริต เรื่องนี้ที่อาจารย์เล่าให้ฟังคืออยากจะสะท้อนให้เห็นค่ะคุณนัทว่า เนี่ยเวรกรรมที่เขาต้องได้รับไม่ว่าจะร่ำรวยแค่ไหนเงินทองก็ซื้อไม่ได้ เรื่องมีอยู่แค่นี้ค่ะคุณนัท
โอ้ อาจารย์โอ๋ผมขออนุญาตย้อนถามนิดนึงได้ไหมฮะ ว่าตั้งแต่ครอบครัวของคุณยีเนี่ยปล่อยเงินกู้ร้อยละ
ค่ะ ค่ะ
30 บาทถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งโอ้โห เยอะนะฮะ
ค่ะ
เยอะแล้วก็เอาพูดกันง่ายๆถ้าภาษาชาวบ้านเราก็คือ
<chuckles>
ขูดเลือดขูดเนื้อเลยนะ
ค่ะ
แต่ว่าเข้าใจแหละว่ามันก็มีคำถามต่อมาว่าถ้ารู้ว่าแพงเงี้ยแล้วจะไปยืมทำไมคือบางทีคนเขาหาช่องทางไม่ได้จริงๆก็มีนะ
ค่ะ
ถูกไหมก็ต้องเอาแหละแต่พอเอาเสร็จปุ๊บเนี่ยด้วยความที่เข้าใจว่าน่าจะครอบครัวคุณยีขอโทษนะฮะโอ้โหถ้าไม่คืนเนี่ยประจานแบบไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วจนสุดท้าย
ค่ะใช่ค่ะ
ป้าดากับสามีเขาตัดสินใจฆ่าตัวเองตาย
ค่ะ
แล้ว อาจารย์บอกว่าตอนที่อาจารย์เจอกับคุณยีเนี่ยนะฮะ แล้วก็ครอบครัวคุณยีเนี่ยอาจารย์สื่อกับเจ้ากรรมนายเวรเขาซึ่งเป็นสองดวงวิญญาณสองดวงวิญญาณนั้นก็คือ วิญญาณป้าดาแล้วก็สามีเขาถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นั่นแสดงว่าเขาก็แค้นคุณยีมากเลยสิ
ค่ะเพราะว่าถ้าไม่แค้นคงไม่เอาชีวิตเข้าแลกนะอาจารย์ว่า
ทีนี้สาเหตุอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่าเหมือนมีเป็นรูโทษนะฮะตรงง่ามเท้าเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำเหลืองน้ำหนองออกมาแล้วก็เหม็นเลยแล้วก็มีเหมือนกับกระดูกเนี่ยยื่นออกมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเกิดเพราะอะไรอาจารย์
ตัวนี้ค่ะมันเหมือนเป็นกระดูกอ่อนนะคะแต่ว่ามัน ไม่เชื่อมต่อกับกระดูกข้างในจริงๆอ่ะคุณเหมือนกับมีใครเอามาปักเอาไว้เฉยๆเนี่ยเป็นกระดูกอ่อน
อืม
ค่ะ พร้อมที่เหมือนกับเราฟันเราพี่นัทเคยเป็นไหมตอนเด็กๆฟันเราเหมือนฟันเราโยกอ่ะ
อ่ะ
รากมันมีอยู่นิดเดียวอย่างนั้นนะคะ
ครับ
พอดึงปุ๊บก็หายไปก่อนหน้านี้ทำไมดึงแล้วก็ไม่หาย
ครับ
แค่นั้นเอง
ก็แปลกแต่ที่สงสัยอาจารย์คือ
ค่ะ
ถ้าอาจารย์บอกว่าทั้งสองดวงวิญญาณเนี่ยป้าดากับสามีเขาเนี่ยตามอาฆาตแค้นคุณยีเนี่ยในการทำของเขานั่นคือ น่าจะเป็นเพราะสองสามีภรรยาคู่นี้ป่ะที่ทำให้เขาเป็นโรคเนี้ยทางการแพทย์ก็หาไม่เจอ
ถูกต้อง ใช่ก็เมื่อไหร่ที่ทางแพทย์หาไม่เจอ ก็คือโรคเวรโรคกรรม
อ๋อ แต่ผมฟังมานี่นะอาจารย์ผมมีความรู้สึกว่าคุณยีก็ทรมานมากถึงขั้นขนาดพยายามที่จะฆ่าตัวเองแต่ เอาถ้าพูดภาษาชาวบ้านอีกแหละเหมือนกับอีกโลกหนึ่งเขาไม่ต้องการเขายังไม่รับอ่ะเขาให้ชดใช้กรรมก่อนอ่ะ
ค่ะ ค่ะเขาอยากจะทรมานทีละน้อยทีละน้อยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ อ้าวแต่ว่าพอฟังเรื่องนี้มีความรู้สึกว่าครอบครัวคุณยีก็ทำตามสัญญาที่พูดเอาไว้ ว่าถ้าหายแล้วจะ ต่อจากนี้จะทำความดีหมั่นทำความดีไม่เป็นคนหน้าเลือดเหมือนเมื่อสมัยก่อนก็ถือว่าสำนึกได้ก็ถือว่าเป็นบุญของเขาเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็แต่ว่าก็ต้องแสดงความเสียใจกับป้าดาแล้วก็สามีด้วยที่อาจจะตอนนั้นน่าจะไม่ไหวจริงๆแล้วก็เลยคิดสั้นไป แล้วทีนี้ลูกสาวเขาคนเดียวล่ะครับ
ค่ะ
ก็ยังมีชีวิตอยู่ไหมครับอาจารย์
ลูกสาวคนเดียวนี้ อาจารย์ไม่รู้ข่าวตรงนั้นเลยค่ะเพราะว่าคนที่พามาหาอาจารย์เนี่ยค่ะส่วนใหญ่แหละถ้ามาหาอาจารย์แล้วมันดีขึ้นนะคะเขาก็ไม่ได้มาเล่าอะไรต่อให้เราฟัง แต่อาจารย์คงคิดว่าคงโตแล้วล่ะหนีไปต่างจังหวัดคงทำมาหากินไปแล้ว
อืม
แต่ไม่กลับไปเลยนะคะไม่กลับไปที่บ้านอีกเลย
อืม ครับอาจารย์
ค่ะ
นะเรื่องราวทั้งหมดก็ประมาณนี้
ประมาณนี้เลยค่ะ
อาจารย์เล่ามา
เป็นกฎแห่งกรรมจ้ะ
อาจารย์เหมือน อาจารย์ท่านหนึ่งที่ผมเคยเจอครับในการที่เขาจะสื่อกรรมอะไรเงี้ยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเชื่อไหมว่า อาจารย์ที่ผมไปหาเนี่ยเขาจับมือเหมือนอาจารย์โอเลย
ค่ะ
แล้วรู้ทุกเรื่องเลยอ่ะ
<laughs> ค่ะ
อันนี้ถามด้วยความไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ยังไงอาจารย์
ถ้าเหมือนกับถ้าตัวอาจารย์เนี่ยอาจารย์เป็นนักปฏิบัติธรรมใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็จะเป็นแค่ผลข้างเคียงของอันนี้คือเราต้องมีของเก่าด้วยนะพี่นัทคือหมายถึงว่าเราอาจจะสะสมภพชาติเขาเรียกว่าทิพจักขุญาณนะคะ
อืม
มันมีมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติ พอเราปฏิบัติธรรมนิดหน่อยใช่ไหมคะก็ถ้าคนทั่วไปเนี่ยจริงๆแล้วก็มีญาณด้วยนะก็คือมีแต่ sixth sense
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่อย่างในกรณีตัวอาจารย์แล้วกันเนาะคืออาจารย์ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็จะมีผลข้างเคียงเหมือนยาเนี่ย
อื
ตัวเราปฏิบัติมันก็จะแค่เห็นแค่รู้
ม
เท่านั้นเองมันเกิดขึ้นเอง
ครับ
ค่ะแล้วเวลาเราเห็นอย่างเงี้ยค่ะพี่นัทมันก็จะแบบ
อ๋อ
เหมือนเห็นปกติเหมือนเห็นคนมาแล้วก็พูดได้ยินเสียงอย่างเงี้ยค่ะเป็นปกติเลยเป็นเหมือนกับเราไม่ได้คิดว่าเขาเป็นผีหรืออะไรอ่ะมันเห็น
อืม
แบบนั้นเอง
ครับ
ค่ะ
โอ้ เนี่ยน่าสนใจเดี๋ยววันไหนผมไปโพธารามนะผมจะแวะแอบแวะไปหาอาจารย์
ได้เลย
นะครับอาจารย์ช่วยบอกหน่อยใครอยากจะไปเปิดกรรมกับอาจารย์เนี่ยสามารถติดต่อทางไหนอะไรยังไงได้บ้างครับ
อ๋อเป็นไลน์นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0902510550 ได้เลยค่ะ
ครับผมนะฮะอาจารย์วันนี้กราบขอบพระคุณมากๆนะครับ
ยินดีค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ